คลิปนี้ไปถ่ายรูป ไป คือเรื่องมันเป็นงี้ครับ คือไปนั่งกินกาแฟกับพี่รูอยู่แล้วก็แบบพี่รูไปถ่ายรูปกันไหมอยากถ่ายรูปธีมคริสต์มาสว่ะ แล้วก็เลย จอง Studio ไปถ่ายรูปกันดีกว่า ก็ ขอบคุณทาง Snapshot ด้วยนะครับ ที่ส่งกล้อง Canon R6 Mark II มา แล้วก็เลนส์ 45 f1.2 STM ตัวนี้มา วันนี้เรามาเล่ากันว่าเอาเลนส์ตัวเนี้ยไปถ่ายรูปมาแล้วเป็นไงบ้าง วันนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปคริสต์มาสกันกับเลนส์ 45 f1.2 ตัวใหม่จากทาง Canon ตัวนี้กันครับ โดยวันนี้เนี่ยเห็นเอามาติดกับ R6 Mark II นะครับ ก็คิดว่าเป็นกล้องที่หลายๆคนน่าจะมีกันอยู่แล้ว ถ้าใครอยากอัปเดตตอนนี้ก็มี R6 Mark III ให้ใช้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่เห็นไปได้มาก็จะเป็น R6 Mark II จากทางร้าน Snapshot นะครับ กับเลนส์ตัวใหม่ตัวเนี้ยลองเอามาถ่ายรูปเล่นกันดูว่าได้รูปออกมาเป็นยังไง เมื่อช่วงเดือนที่แล้วนะครับ Canon เปิดตัวกล้อง R6 Mark III แล้วก็พ่วงมาด้วยเลนส์ 45 f1.2 STM ตัวนี้มา แล้วเห็นก็ไปงานเปิดตัวมา แล้วก็เฮ้ยเลนส์ตัวนี้มันน่าสนุกแฮะ ตอนแรกอ่ะเราก็รู้สึกว่า45 f1.2 ที่มันไม่ใช่ขอบแดง มันก็น่าจะเป็นเลนส์ที่ลดคุณภาพลงมาจากเลนส์ขอบแดงค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าด้วยความสงสัยมากๆเลยว่าเลนส์มันเป็นยังไงเนี่ยก็เลยไปขอยืม Snapshot มาลองถ่ายรูปดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างรูปกันก่อน แปะปั๊บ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 จึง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  ทีนี้เนี่ยมาเล่าถึง feeling ของการใช้เลนส์ตัวนี้ถ่ายรูปกัน อย่างแรกเลยคือเรื่องระยะก่อนเลยนะครับ ระยะ 45 เนี่ยเป็นระยะที่ถ้าใครใช้ 35 หรือ 50 อยู่แล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าใช้งานมันง่าย แต่ มันจะมีความรู้สึกของการที่ใช้เลนส์ 50 อ่ะคุณจะรู้สึกว่าเฟรมมันบีบได้แน่นกว่า ซึ่งมันทำให้คุณโฟกัสไปที่วัตถุได้ง่ายกว่า หรือถ้าไปที่เลนส์ 35 เนี่ยคุณก็จะได้ระยะที่กว้างกว่านี้ แล้วก็คุณจะเก็บ environment หรือว่าภาพรวมรอบข้างได้ดีขึ้นนะครับ เลนส์ตัวเนี้ยมีความก้ำกึ่งที่แบบว่าถ้าคุณเอาไปถ่าย portrait อ่ะคุณจะได้ระยะที่ไม่ได้บีบจนแบบโอเคอ่ะตัวแบบป๊อปออกมาขนาดนั้น แต่ว่าคุณยังเหลือระยะไว้ให้ถอยสำหรับการถ่ายที่แคบอยู่ มันก็ใช้ง่ายกว่าเลนส์ 50 อยู่ประมาณหนึ่งครับ แต่ว่าคุณภาพของรูปเนี่ยก็คงไม่ได้สู้กับ 50 f 1.2 ได้จริงๆนะครับ ด้วยความที่ชิ้นเลนส์มันไม่ได้คุณภาพเท่ากันนะครับ มันก็คงสู้กันไม่ได้ขนาดนั้น โดยรวมของคุณภาพรูปที่ได้มาเนี่ยต้องบอกว่าก็ยังมี error ให้เห็นอยู่บ้าง ไม่ว่าจะเป็นขอบม่วงหรือว่าจะเป็น flare นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเลนส์ตัวเนี้ยไม่ได้เป็นเลนส์ที่ perfect ขนาดนั้น แต่ว่าถ่ายออกมาแล้วได้ bokeh กลับมาอยู่ละลายหลังได้เร็วมากๆละลายหลังได้เร็วก็คือมันแค่ แค่ขยับจากตัวตาที่เราโฟกัสเนี่ยไปนิดเดียวเนี่ยก็เบลอไปแล้วนะครับ อันนี้ก็อันที่2ของ f1.2 ที่ดีมากๆเลย feeling ของตอนใช้เลนส์ตัวเนี้ยเวลาถ่ายแล้วก็จะมีการโฟกัสนะครับเลนส์ตัวเนี้ยไม่ใช่เลนส์ที่โฟกัสไวแบบชุบชับเข้าไปเลย มันจะมีระยะเวลาหน่วงที่มันจะเข้าไปโฟกัสโดนวัตถุอยู่ประมาณหนึ่งแต่ไอประมาณหนึ่งที่ว่านั้นมันก็คือความเร็วของ stepping motor ซึ่งหลายๆคนที่ใช้ 50 STM อยู่แล้วหรือว่า 35 macro ของทาง Canon อยู่แล้วเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหากับความเร็วประมาณนี้ น่าจะเป็นความเร็วที่คนที่ใช้เลนส์ 50 อยู่แล้วคุ้นชินนะครับ บวกกับการจับถือที่น้ำหนัก 346 กรัม บวก body กล้องไปเนี่ยก็น้ำหนักเกือบเกือบ1โลนะครับ เป็นน้ำหนักที่ เห็นว่ามันถือได้นานนะ ด้วยความที่ f1.2 อ่ะถือได้นานมากๆเลย เมื่อวานเห็นถ่ายอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงกับเลนส์ตัวนี้เนี่ย ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ได้หนักไม่ได้เมื่อยมือขนาดนั้น ใครที่พะวงเรื่องว่าเอ้ยเลนส์มันจะหนักเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ถ้าคุณใช้ body เป็น R6 R6 Mark II R6 Mark 3 R5 อะไรพวกเนี้ยกำลังดีครับ แต่ว่าจากน้ำหนักเนี่ยเห็นว่าถ้าคุณใช้เป็น RP R8 อาจจะมีอาการที่กล้องมันเทไปข้างหน้าหน่อยเวลาถือ เพราะงั้นเนี่ยก็ลองดูว่าคุณสามารถประคองกล้องได้นานแค่ไหน ถ้าประคองกล้องได้ดีใช้ R8 แล้วอยากขยับมาตัวนี้ใช้ได้ครับ แต่อาจจะเมื่อยมือนิดนึง แต่ถ้าคุณใช้ซีรีส์ที่เป็นแบบ full body แน่น ๆ เลยอย่าง R6 R6 2 R6 3 เนี่ยก็คือใช้เลนส์ตัวนี้ได้balance กำลังดีครับ โทนภาพที่ได้เนี่ยเห็นว่าเลนส์ตัวนี้มีcontrast ที่ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็จะไม่ได้ทำให้แบบป๊อปออกมาขนาดนั้น ส่วนใหญ่วิธีการที่ทำให้แบบป๊อปออกมาจากฉากเนี่ยของเลนส์ตัวนี้คือการเปิด f 1.2 แล้วก็ละลายฉากหลังไป เพราะงั้นเนี่ยถ้าจะหวังให้สีมันโดดออกมาป๊อปเหมือนเลนส์ซีรีส์ L เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้น แต่เรื่อง skin tone ของเลนส์ตัวนี้เนี่ยบวกกับ skin tone ของ Canon แล้วเนี่ยคือเรียบร้อยครับ สามารถถ่าย portrait สาวๆ ชอบได้สบายๆ ยังได้ผิวชมพูมาอยู่ ยังได้ฉากหลังที่เห็นชอบ Canon ตรงที่ว่า ถ้าเราใช้กล้อง Canon เราจะจัดการกับสีเขียวได้ง่าย เพราะงั้นในรูปที่มีต้นคริสต์มาสสีเขียวเนี่ยมันถูกจัดการได้ง่าย แล้วมันอยู่ในโซนที่พอเหมาะของสีเขียวนะครับ มันจะไม่ได้ไปกินพื้นที่จนไปโดนผิวอะไรมากมาย ก็ยังเป็นเลนส์ที่ถ้าชอบโทนแบบนิ่มๆ สบายๆ contrast นุ่มๆเนี่ยครับ เป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่เหมาะมาก แต่ถ้าต้องการถ่ายอะไรที่จัดจ้านมากๆ สีแดง สีเขียวเข้มๆเนี่ย ตัวเนี้ยอาจจะต้องเอาไปแต่งเพิ่มในโปรแกรมอีกทีหนึ่งครับ Overall แล้วเนี่ยด้วยความที่เลนส์มันราคา 15,390 บาท ได้ f1.2 ได้ระยะ 45 ที่ถ่าย Portrait ได้ เอามาถ่ายวิดีโอได้ เห็นว่าเลนส์ตัวเนี้ยเป็นเลนส์ตัวหนึ่งที่เห็น happy มาก ๆ เลยนะครับ คือมันสามารถขยับไปอยู่ใน category ของเลนส์ทำงานได้ด้วย อย่างเอาไปถ่าย Portrait ทำงานได้ เวลา test กล้อง test รีวิวกล้องยังทำได้นะครับ บวกกับฟิลเตอร์หน้า 67 ที่เห็นมีฟิลเตอร์ ND filter หน้า 67 เนี่ยเยอะแยะเลย เพราะงั้นเนี่ยเอามาถ่ายวิดีโอ talking head อย่างที่ทุกคนดูอยู่ตรงเนี้ยเป็น talking head อย่างเงี้ยได้นะครับ เพราะนี่ก็ใช้ระยะประมาณแบบ 35-45 กันอยู่ ถึงแม้โฟกัสจะไม่ได้เร็วมากๆ ถึงขั้นแบบถ่ายรัวปื้ดได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเอามาถ่ายงานที่เป็นงานนั่งพูดนั่งคุยนั่งสัมภาษณ์เนี่ยตัวเนี้ยสามารถเป็นเลนส์ที่คุณสามารถซื้อ2ตัวถ่ายกล้องซ้ายขวาได้โดยที่คุณไม่ได้เจ็บหนักบวกกับ R8 สักตัวหนึ่งที่ตอนนี้ราคามือ2อยู่ที่ประมาณ 30,000 ต้นๆ 30,000 กลางๆเนี่ยทั้งเซ็ตราคาไม่เกิน 50,000 ซื้อ2ตัวมาถ่ายสัมภาษณ์ได้สบายๆเลยนะครับโอเคแล้วนั่นก็คือ feeling ที่ไปใช้เลนส์ 45 f1.2 ตัวนี้ถ่ายรูปมานะครับเดี๋ยวตัวรีวิวเนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นอีกทีหนึ่งว่าจะได้ทำไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ต่อคิว Canon อยู่หลายตัวเหมือนกันคลิปนี้มีผู้สนับสนุนใจดีก็คือทุกคนที่ช่วยกันกดตะกร้า ข้างล่างนี้นะครับใครที่อยากให้มีคลิปที่เห็นทำเองคลิปที่เห็นออกไปถ่ายอะไรเองเนี่ยก็ฝากคลิกตะกร้านะครับช้อปปิ้งกันได้อาจจะไม่ได้ช็อปของที่คลิกตะกร้าก็ได้แต่ว่าคลิกลิงก์เพื่อไปช็อปของที่คุณอยากได้กันได้นะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงกับเลนส์ 45 f1.2 ตัวนี้เนี่ยหรือว่าอยากให้เอาไปลองในสถานการณ์แบบไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวรอบหน้าเรามาคุยกันเรื่อง Canon กันอีกว่าเห็นจะโดน Canon ตกจนต้องเพิ่มค่าย Canon ไหมเดี๋ยวถามแม่บ้านก่อนวันนี้ไปแล้วครับบาย